กลับมานะครับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่แล้วเราพูดคุยกันในเรื่องราวของพื้นที่ ยู ซี แอล ไปแล้ว การแข่งขันที่มันมันกว่านะครับสำหรับการแย่งพื้นที่แชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ สูสีเสียดสีที่สุด เพราะคะแนนห่างกันเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น ใครพลาด คือมอบถ้วยให้อีกฝ่ายไปเลย และทีมที่กำลังลุ้นสูสีในนัดสุดท้ายแบบนี้เพียงแค่หนึ่งแต้มนั่นคือทีมหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะไม่ใช่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ มองไปที่ตารางของทั้งคู่นะครับแมนซิตี้แข่ง สามสิบเจ็ด นัดมี เก้าสิบ คะแนน แล้วก็ลิเวอร์พูลแข่ง สามสิบเจ็ด นัดเหมือนกันมี แปดสิบเก้า คะแนน ห่างกันเพียงแค่แต้มเดียว โอกาสจะเป็นของลิเวอร์พูลได้ก็คือแมนซิตี้แพ้หรือเสมอ และลิเวอร์พูลต้องชนะเท่านั้น ในขณะที่แมนซิตี้เนี่ยชนะ ก็สบายใจ แต่ถ้าพลาดแพ้หรือเสมอก็ต้องไปลุ้น ให้หงส์เนี่ยแพ้หรือเสมอเหมือนกัน เราลองไปดูฉากทัศน์กันหน่อยว่า ทั้งสองทีมเนี่ยจะ มีโอกาสมากน้อยเพียงใดนะครับไปดูที่แมนซิตี้ก่อนแมนซิตี้รับการมาเยือนของเจอราร์ดนะฮะที่กำลังคุมทีมแอสตันวิลล่างานไม่ง่ายแน่นอนนะฮะถึงจะสะดุดเสมอมาสองนัดแต่ฟอร์มก็หนักอยู่นะฮะสำหรับแอสตันวิลล่า ก็ตั้งแต่เจอราร์ดเข้ามาคุมก็รู้สึกว่าแอสตันวิลล่าดูเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นคิดว่าสามารถ ทำได้ดีที่สุดน่าจะยันเสมอ โอกาสแพ้ก็ยังมีอยู่เพราะว่าแมนซีอ่ะก็คือเป็นทีมที่ค่อนข้างครบเครื่องสมบูรณ์แบบแล้วก็ยิงยิงแบบยิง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 หลายๆลูกมาหลายๆนัดแล้ว แต่ก็คิดว่า ถ้าเรามองแบบความน่าจะเป็นก็ถึงขั้นยันเสมอได้สำหรับแอสตันวิลล่าของเจอราร์ด มาดูที่หงแดงนะฮะก็ต้องยอมรับว่า เจองานง่ายกว่านั่นคือวูฟแฮมตัน วูฟเนี่ยเป็นทีมที่ลูกผีลูกคน เสมอเชลซีที่บ้านเชลซีแล้วก็มาเจอแมนซีจัดหนักในบ้านตัวเอง และล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอในบ้านกับทีมตกชั้นอย่างนอริชโอกาสลิเวอร์พูลชนะเนี่ยมีสูงยังไงวูฟแฮมตันเนี่ยไม่สามารถยันทีมของเจอร์เกนคล็อปได้ยังไงแพ้แน่นอนนะครับที่เหลือก็แค่ไปลุ้นว่าแอสตันวิลล่าจะ เข็นฟอร์มขนาดไหนในการที่เจอกับเรือใบสีฟ้าการันตีกันเราคิดว่าทีมที่จะได้แชมป์ในปีนี้มองจากความน่าจะเป็นแล้วก็ความรู้สึกว่าอยากให้อ่ะก็คือ หงแดง ลิเวอร์พูลถ้ามองจากความน่าจะเป็นงานง่ายงานยากอะเราก็มองว่าทางเรือใบเจองานยากกว่า โอกาสชนะของเรือใบมีไหมมีแมนซีมีโอกาสชนะแน่นอนแต่ถ้าขับเคี่ยวกันในเกมต่อเกมแล้วก็ความกดดันอะเรารู้สึกว่าทาง แมนซีจะมีมากกว่าเพราะเจอทีมที่แข็งกว่าก็เลยคิดว่าปีนี้เนี่ย แชมป์น่าจะเป็นของลิเวอร์พูลแล้วก็อยากให้ด้วยคืออยากให้ครบแม่งสี่แชมป์เลย ได้คาราบาวได้ เอฟ เอ ได้พรีเมียร์ลีกและมึงไปได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกไปชนะแมดริดอ่ะเอาให้มันเต็มที่ไปเลยก็ คล็อปจะได้สบายใจวางมือแล้วไปทำทีมอื่น ไม่ใช่เพิ่งต่อสัญญา ก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับก็หงได้แชมป์ล่าสุดก็ปีโควิด นะแล้วก็ อยากให้ได้แบบแบบเนี้ยแบบที่คนดูเต็มสนามอะไรอย่างเงี้ยสักทีหนึ่งนะก็ คิดว่าเป็นหงแดงนะครับส่วนคุณคิดว่าเป็นใครก็คอมเมนต์ไว้แล้วพรุ่งนี้ก็ไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก นะฮะอยาก ให้คุยหรืออยากคุยกันเรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็คิดว่าทีมใดจะได้แชมป์ก็คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะครับทุกอย่างมันเป็นทัศนคติของแต่ละคนนะฮะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องของฟุตบอลทั่วโลกแบบนี้ด้วยทัศนคติแล้วก็อารมณ์ล้วนๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again your next clip. Goodbye.